สมาชิกทั่วๆไปอ่ะ ผมเป็นผู้นำองค์กรนะ ผมเป็น speaker ของบริษัท เอ แวมมาทั่วประเทศนะ แล้วทุกวันนี้ผมเป็นถ้าพูดถึงว่าเป็นรุ่นบุกเบิกของบริษัทเลย หันมานั่งมองตัวเองวันนี้มอแดก็เพิ่งเริ่มเปิด แล้วพวกเรานี่คือผู้บุกเบิกนะเป็นรุ่นเขียนประวัติศาสตร์ทั้งหมดเลย เราจำเพื่อนๆเราไว้ดีแล้วผมหันกลับไปมองที่นู่น ที่บ้านเก่าที่ผมเคยทำแล้วตอนนี้ จากศูนย์นะ ตอนนี้ร่วมสองหมื่นล้านเกือบสองหมื่นล้านแล้วผมตัวเลข ตอนนั้นผมยังจำได้แผนการตลาดผมเป็นคนพูดเอง สามหมื่นล้านทั่วโลกนะ ตอนนี้ ผมว่าน่าจะ เกินห้าหกแสนล้านไปแล้ว สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ทำให้ผมมีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ให้กับหลายๆคนที่กำลังมองหาอยู่ แล้วพอมาเจอมอแดในวันนี้ ผมยังคิดถึงวันที่ผมไปสมัคร เอ แวม ไปเริ่มศึกษาแล้วก็ทำธุรกิจ แล้ววันนั้น upline ระดับสูงก็มาจากมาเลเหมือนกัน วันนี้ upline ของเราสองคนมาจากมาเลปรบมือให้ upline เราหน่อยครับ ก็เหตุการณ์มันคล้ายๆอ่ะ แล้ว ผมก็มีความรู้สึกว่า มันผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินนะ แล้วจากศูนย์เนี่ย เป็นหมื่นหมื่นล้านในประเทศไทย แล้วกำลังบอกพวกเราว่าวันนี้ เราเนี่ยมาที่มอแดคล้ายๆกับเมื่อสามสิบปีที่แล้วเหมือนกัน
หนูกิน
เรื่องนี้ผมอยากจะเล่านิด
กินแล้วเมื่อเช้า
ผมไปที่หาดป่าตอง
กินสองมื้อ
จำได้เลยว่าไร่หนึ่งสองหมื่นบาท ถนนก็ผมไปนั่งรถสองแถวเพราะที่บ้านมีรถสองแถวญาติขับไป
ทำไมไม่ให้กินเม็ดเดียวอ่ะ
ก็ปรากฏว่า
เรื่องเขา
ไร่หนึ่งอ่ะ ตอนนั้นเขาขายกันสองสองหมื่นบาทนะท่านรู้ไหมว่าไร่หนึ่งที่หาดป่าตองเท่าไหร่
เหมือน
ผมว่านะ หลายสิบล้านบางที่จะเกือบร้อยล้านอ่ะไร่หนึ่งอ่ะ จากสองหมื่นบาทอ่ะ แต่นั่นเวลามันผ่านไปสี่สิบกว่าปี
แก้อะไรได้
แต่วันนี้ผมกำลังบอกพวกเราว่า ในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์พอที่จะมาแบ่งปันกับพวกเราว่าการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตในการทำธุรกิจ
เนี่ยเหมือนเอาจุดอะไร
อันดับแรกเนี่ยถ้าให้ผมให้คะแนนเลยนะ เรือลำแรกสำหรับผมมันผ่านไปแล้ว และให้ผมไปขึ้นใหม่เนี่ยผมคงไม่ขึ้นแล้วแหละ แล้วก็มีลำที่สองมานะที่จริงอ่ะผมคงไม่มาที่นี่หรอกผมอยู่กับเรือลำที่สอง บริษัทยูนิลิเวอร์ ผมเป็น top สิบ นะเป็นบอร์ดของของธุรกิจด้วยนะ แล้วปรากฏว่า คนเรามันคิดใหญ่ไง พอคิดใหญ่ถึงว่าเฮ้ย เราเป็นแค่หุ้นนะเป็นเจ้าของซะเลยดีไหม ก็เลยคิดที่จะ เปิดบริษัท ก็เลยตัดสินใจไปจอยแต่ก็เป็นหุ้นกับเขาอะนะหุ้นเล็กๆปรากฏว่าไปไม่ถึงดวงดาว ก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ย ไอ้สองลำนั้นมันผ่านไปแล้ว แล้วเมื่อไหร่ไอ้ลำที่ที่สามที่จะมารอรับเราอะ ก็นั่งคิดเนี่ยนะบังเอิญมาเจออาจารย์วุฒิเนี่ยที่จะคิดถึงบอกสำหรับอาจารย์เนี่ยผมรอได้ตลอดเวลาเนี่ย ก็ก็เลยหวนคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะ คงจะเป็นเรือลำลำที่สามแล้ว ที่มารับเราให้ขึ้นพอขึ้นไปด้วยแต่ตอนนี้แม้กระทั่ง มันจะสุขภาพอะไรต่างๆก็ยังไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจริงๆแล้วมันจะหยุดแล้วไงแต่กลับที่จะฮึดสู้ขึ้นไปแล้วก็ จะมา ทำต่อ ผมสมัยที่อยู่ที่นั่นน่ะนะเจ้าของบริษัท เอ เอ็ม เขาบอกว่าคนประเภทไหนล่ะ ที่จะเหมาะทำธุรกิจเครือข่าย จบวิศวะหรือเปล่าจบแพทย์ใช่ไหมเป็นเจ้าของบริษัทเป็นนักธุรกิจใหญ่ใช่ไหม โอ้โห ปรากฏว่า คนที่เก่งที่สุดในโลกของเครือข่ายของโลกเลยอ่ะ ผมขอขอเอ่ยเอ่ยนามท่านนะผมเคารพนับถือท่านมากริชเวอต แต่ท่านตอบว่าไงรู้ไหม คนที่เหมาะที่จะทำเครือข่ายนี่นะ คือล้มไปเจ็ดสิบครั้งแล้ว ลุกขึ้นมาในครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ด บอกว่าผมจะสู้ต่อ นั่นแหละ คนเหล่านั้นแหละคือคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจแน่นอน พวกเราก็เหมือนกัน ถ้าเราไปเจอการปฏิเสธที่คิดไม่เหมือนกับเรา แล้ว ถามตัวเองนะถึงเจ็ดสิบครั้งแล้วยัง แต่จริงๆแล้วผมว่าอย่าว่าเจ็ดสิบครั้งเลยเป็นพันครั้งก็ไม่เลิก อันนี้นะครับผมบอกทุกท่านว่า ในประสบการณ์นะเราคิดว่าในครอบครัวของเราเนี่ยน้องใหม่คนนี้ คงอยากจะอยู่ร่วมด้วยแล้วมันมัน สรุปไม่ได้อ่ะสามสิบปีเนี่ยจะสรุปแค่ สิบนาทียี่สิบนาทีมันน้อยมากไปเราก็คงมาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆ อันที่หนึ่งนะผมอยากจะให้ข้อคิดว่า บริษัทเนี้ย ในประสบการณ์ผมในระดับที่มีเพื่อนทำธุรกิจทั่วโลกเลยนะ ใช่เลย MODERE เนี่ย ท่านตัดสินใจไม่ผิดอันที่สองเนี่ย คือ สินค้า สินค้าเนี่ย ตอบโจทย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วจะเป็นสินค้าที่ ขายดีมากๆในประเทศไทยในอนาคตอันใกล้ตรงนี้ อันที่สาม ในฐานะที่ตัวเองมีประสบการณ์ เป็นทั้ง distributor เป็นทั้งสมาชิกเป็นทั้งเจ้าของบริษัทมาแล้วเขียนแผนอะไรหมดแล้วนะ ผมบอกพวกเราเลย แผนที่นี่คืออันดับหนึ่งเลย สุดยอดเลยนะผมบอกได้เลยคนที่รู้เรื่องแผนมานั่งคุยกับผมก็ได้และผมจะชี้ให้เขาเห็นเลย
อืมเก่ง
สินบริษัทสินค้าแผนการตลาดสุดยอดแล้ว
บ้าน บ้าน
เพราะถ้าวันนี้เราเลือกในฐานะที่เป็นผู้เลือกเนี่ย
รามคำแหง รามคำแหง
ท่านเลือกไม่ผิดแล้วท่านเลือกมาถูกทางแล้ว
เออรามคำแหง รามคำแหงอ๋อ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำยังไงอ่ะ
อ่ะ
สิ่งที่สำคัญมากๆคือ นกไม่มีขน
หมอเสง
คนไม่มีความรู้ มันจะขึ้นที่สูงได้ยังไง เราก็ต้อง ต่อเนื่อง ต่อเนื่องในการเรียนรู้ต่อเนื่องในการกระทำ
ว่าหมอ
ครับ จริงๆแล้วนี่ผมพูด speaker ทีนึง เกือบสองชั่วโมงนะแต่วันนี้มันมันสิบกว่านาทียี่สิบนาทีคงคงคงจะสั้นมากโอเคเพื่อให้คุ้นเคยกันมากเดี๋ยวจะเล่านิทานสั้นๆสักเรื่องหนึ่งดีไหมเพราะเราจะจำอาจารย์ศุภชัยได้แม่น เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะ เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา ที่หมู่บ้านชาวนาแห่งหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งที่สุด ร่างกายบึกบึนหล่อเหลาเหมือนกันแต่น้อยกว่าผมนิดนึง แล้วเขามาที่หมู่บ้าน แล้วก็มาบอกชาวนาว่า เขาขออาศัยอยู่ด้วย นะแต่เขาไม่เอาเอาเงินหรอกขอทานขออาหารแค่ สองมื้อ และจะช่วยทำงาน ชาวนาเห็นวันนั้นก็เจ้าหนุ่มคนนี้เอ้ยถ้าทางจะช่วยงานได้เยอะก็เลยรับไว้ แล้วให้ไปพักที่กระท่อมปลายนา ให้ไปพักที่กระท่อมปลายนา เจ้าหนุ่มพเนจรคนนี้ก็ขยันขันแข็งช่วยทำงานจนชาวนาชอบใจมากเลย นะแต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คล้ายๆกับสังคมไทยในปัจจุบันนี้ มีข่าวลือว่า เจ้าหนุ่มพเนจรคนนี้เกิดไปชอบลูกสาวชาวนาเข้า เกิดไปชอบลูกสาวชาวนาเข้าชาวนาก็รู้สึกอึดอัดใจอะนะ เฮ้ยชาวบ้านก็ลือกันให้แซ่ดเลยว่าเฮ้ยไม่รู้หัวนอนปลายเท้าเลยมาอย่างนี้ ก็ปรากฏว่า
แม่
ชาวนาก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจเจ้าหนุ่มพเนจรคนนั้น
ไม่เลย
ก็เลย ตัดสินใจ ลาชาวนา ไปจากหมู่บ้าน แต่วันนั้นน่ะตอนที่จะ ลาชาวนาไปแล้วอ่ะ เวลาผ่านไปสิบปี เวลาผ่านไปสิบปี ก็มีการประกาศ ถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ปรากฏว่า เขาประกาศว่าคนที่เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐวันนั้นชื่อ อับราฮัมลินคอล์น อับราฮัมลินคอล์นเป็นช่วงที่ท่านออกมาเพื่อที่จะสัมผัสกับ ประชาชนกับมวลชน ชาวนาก็ไม่ได้สนใจ เพราะไม่รู้นี่แต่บังเอิญ วันนั้นหลังจากรู้ข่าวประธานตัวเองก็ไปที่กระท่อมปลายนา ที่ เจ้าหนุ่มนั้นน่ะเคยไปพัก ปรากฏเห็น มีกระเป๋าเก่าๆใบหนึ่งที่เจ้าหนุ่มพเนจรคนนั้นถือมา ปรากฏว่าก็เปิดดู พอได้เปิดดูข้างในเขียนว่า อับราฮัมลินคอล์น ซึ่งเป็นเจ้าของกระเป๋าใบนั้น เป็นเจ้าหนุ่มพเนจรคนนั้น รู้สึกยังไงครับชาวนา เสียดายไหม ที่จริงเขาต้องเป็นประธานาเป็นพ่อตาของประธานาธิบดีใช่ไหม แต่มันผ่านไปแล้ว สำหรับทุกคนในห้องนี้ อีกสามปีอีกห้าปี ท่านคือใคร วันนี้เรามี upline ของเราเป็นแบบอย่างให้เราเห็นแล้ว ว่าเขาสำเร็จได้ แล้วก็ไม่ต้องใช้เวลานานมากนะ วันนี้เราอาจจะศูนย์ ตอนนี้ยังไม่เริ่มสตาร์ทเลยนะเพราะทุกคนก็คือศูนย์หมด แต่พอเดือนธันวาแล้วเนี่ยวิ่งกันเลยเต็มที่ เพราะอีกสามปีอีกห้าปีข้างหน้า ผมหวังว่าทุกคนในห้องนี้ อย่างน้อยนะอย่างน้อยแล้วมันต้อง เป็น Elite สามทุกคนปรบมือให้ทุกท่านหน่อยครับ รวมทั้งผมด้วยนะขอไปด้วย เป็นพี่ๆเป็นน้องๆสำหรับหลายๆคนนะแล้วเราประสบความสำเร็จในธุรกิจโมเดลไปด้วยกันครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะอย่าเพิ่งลงอาจารย์ยืนอาจารย์
อาจารย์นะ
อาจารย์คะยืนอาจารย์
ครับ อาจารย์ระวัง
อาจารย์อย่าเพิ่งลง
ครับ โอ้อาจารย์
เป็นไงบ้างคะประสบการณ์จากอาจารย์
สุดยอดจริงๆขอเสียงปรบมือดังๆขอบคุณท่านอาจารย์
อ่าขอบคุณดังๆขอบคุณอาจารย์ศุภชัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อาจารย์สุภชัย
อาจารย์คะสปอนเซอร์เจ็ดสิบครั้ง
ครับ
ยังยังแพ้ไม่ได้โอ้โหฟังแล้วแค่คำนี้สุดยอดเลย
คือคือ คือปฏิเสธไปเจ็ดสิบครั้งแล้ว
ค่ะ
แล้วมาครั้งที่เจ็ดสิบเอ็ดบอกว่า จะสปอนเซอร์ต่อ
อืม
จะทำต่อ แต่บางคนพอแค่สามครั้งห้าครั้งกูไม่เอาแล้วไปแล้วไม่เหมาะแล้วโมเดล
นี่ค่ะ
นะโมเดลไม่เหมาะแล้ว
นี่ค่ะอาจารย์ แค่คำนี้ค่ะ
และ และที่สำคัญที่เราจะจำท่านอาจารย์ศุภชัยไม่ลืมก็คือว่าในอนาคตเนี่ยโอกาสมันมาแล้วเราทิ้งโอกาสไม่ได้
ค่ะ
อนาคตของเราเราจะเป็นพ่อตาประธานาธิบดีหรือจะเป็นแค่ชาวนาเหมือนเดิมใช่ไหมฮะปรบมือดังๆท่านอาจารย์ครับ
โอเคเลยครับ
อาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ
โอกาสผ่านมาต้องพลาดไม่ได้เลย
ฟัง
ครับ
อาจารย์คะ ฟังทุกครั้งอาจารย์คะประทับใจมากท่านแชร์ประสบการณ์ทีไรนะคะได้แง่คิด
สุดยอด สุดยอด ของจริงท่านเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ
นะคะ อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ
นะฮะ
นะคะ
ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ
อาจารย์สุประชัยนะคะท่านมาด้วยปัญหาว่าเออท่านรักสุขภาพนะคะแล้วท่านก็มาเจอสินค้าของบริษัทเรานะคะแล้วก็ตัดสินใจอาจารย์คะ
ครับ ใช่ ใช่ อ่า
ที่จะเข้าร่วมในธุรกิจมอแดแน่นอนนะคะ
ครับ จริงก็ชีวิตไม่ได้ลำบากเลยลูกเนี่ยเป็นหมอสามคนแล้วก็มีลูกเขยลูกสะใภ้อีกสามคือหมอทั้งหมดก็หกคน
ตั้งโรงพยาบาลได้เลย <laughs> นะคะ
นะฮะตั้งโรงพยาบาลได้ มีชีวิตที่มีรายได้นะฮะสบายอยู่แล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์เราเปิดใจท่านอาจารย์
นะคะ ค่ะ
นะครับ
แล้วก็อาจารย์คะคือคนที่แนะนำเนี่ยอาจารย์วุฒิชัยกับกับคุณสิริดาวิกาเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านก็มองเห็นความเป็นเพชรเม็ดงามใช่ไหมคะอาจารย์แล้วธุรกิจเราเนี่ยก็เป็นธุรกิจของการเจียระไนเพชร
อ่า ใช่ ใช่ ครับ
วันนี้นะคะเราก็ต้องเชิญถูกไหมคะอาจารย์เราไม่ทราบว่าใคร
ครับ